สวัสดีครับเพื่อนๆประจำวันที่ 8 มกราคมเนี่ยเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 8:15 นาทีหลายๆคนก็คงกำลังรอกันอยู่ละสิก็เหมือนกับที่อัปเดตไปเมื่อวานนะครับที่ว่าหากหลุดบริเวณ 99,900 อาจจะลงมาทดสอบแถวๆ 96,000 เนอะแต่หากไม่หลุดก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้นฟิโบ 161.8 แถวๆ 105,000 โดยประมาณแต่เนื่องจากเมื่อวานหลุดเนื้อบริเวณ 99,900 และก็ลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 96,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เขาสามารถยืนเหนือบริเวณ เส้นฟิโบ 61.8% ได้ก็คือแถวๆบริเวณ 96,800 เนอะตอนนี้หาก เหรียญ BTC USDT เนี่ยสามารถยืนเหนือ 96,800 ได้ก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบบริเวณ 99,900 ได้อีกครั้งนะและหากยืนเหนือ 99,900 ได้ก็ยังมีโอกาสไปถึง 100,000 ได้เช่นกันตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ แต่หากบริเวณ 96,000 เนี่ยรับไปอยู่ก็มีโอกาสย่อตัวได้อีกเช่นกันนะเพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูเหรียญถัดไป ถัดมาก็เป็นเหรียญETH นะก็คือ Ethereum นั่นเองก็อย่างที่คุยไปเมื่อวานเนอะก็บริเวณ 3,674 เนี่ยหากหลุดอาจจะลงมาทดสอบแถวๆ 3,600 และเมื่อวานลงมาทดสอบแถมรับไม่อยู่ก็เลยหลุดบริเวณ 3,600 มาก็ลงลึกเลยเหมือนกันเนอะแถมหลุดบริเวณ 3,450 อีกก็เดี๋ยวเราขอตีกราฟใหม่อีกทีนะครับตอนนี้ Ethereum นะตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ Ethereum ก็คือแถวแถวบริเวณ 3,300 นะสำหรับใครอยากจะลองก็เป็นการเสี่ยงลองนะครับ ก็คือหากไม่หลุด 3,300 เนี่ยก็มีโอกาส rebound ได้และจะ rebound ไปถึงแถวแถวไหนก็อาจจะแถวแถวบริเวณ 3,530 โดยประมาณนะ หากยืนเหนือ 3,530 ได้ถึงจะมีโอกาสไปต่อได้นะ แต่หากยังต่ำกว่า 3,530 ก็มีโอกาสลงต่อได้เช่นกัน เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะครับก็เอาใจช่วยอยากให้ Ethereum ขึ้นไปเหนือ 3,530 ได้ถึงจะมีโอกาสลุ้นไปต่อได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูเหรียญถัดไปกันนะครับ เหรียญถัดมาก็เป็น ADA นะหรือเรียกว่าเหรียญ Cardano นั่นเองนะเหรียญ Cardano ก็อย่างที่เคยคุยกันไปนะครับว่าบริเวณ 1.07 ต้องยืนให้ได้และจะมีขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1.14 ซึ่งเมื่อวานก็มีการขึ้นไปทดสอบบริเวณฟิโบ 161.8 แถวๆ 1.14 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หลุดลงมา บริเวณ 1.07 นะและก็รับไม่อยู่แต่ลงมาทดสอบเส้นฟิโบ 23.6% นะ คือแถวแถว 0.97 0.98 นั่นเอง และณราคาปัจจุบันอยู่แถวๆ1บาทนะ ตอนนี้แนวต้านสำคัญของเหรียญ ADA Cardano เนี่ยก็คือบริเวณ 1.02 นั่นเอง หากยืน 1.02 ได้ก็มีลุ้นไปต่อได้ แต่หากบริเวณ 1.02 ยืนไม่ได้ก็อาจจะไหลย้อนลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงแถวแถวบริเวณ 0.95 เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับถัดมาก็เป็นราคาน้ำมันเนอะราคาน้ำมันก็อย่างที่คุยกันเมื่อวานก็คือมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ 74.62 นะ ก็คือขึ้นมาทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ราคาแถวๆ 74.67 ก็ราคาน้ำมัน WTI นี้ก็คือต้องระวังตรงบริเวณ 74.62.60 แถวๆนั้นเนอะหากไม่หลุดก็มีลุ้นไปต่อจะไปต่อถึงไหนก็อาจจะแถวๆ 77 บาทโดยประมาณนะ แต่หากบริเวณ 74.6 เนี่ยรับไม่อยู่ก็อาจจะย้อนลงมาแถวๆ 73 อีกรอบก่อนนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับส่วนทองคำโคเมกตอนนี้ก็คือ sideway ไป sideway มากำลังทดสอบบริเวณ 3,000 2,650 นะ ตอนนี้ก็คงเล่นอยู่ในกรอบ 2,650 จนถึง 2,680 นะ ตอนนี้ก็คือเบรกทางไหนก็ไปทางนั้นเช่นกันนะ หากหลุดบริเวณ 2,650 ก็อาจจะลงไปแถวๆ 2,600 ได้เช่นกัน แต่หากทะลุบริเวณ 2,680 ก็มีโอกาสไปถึง 2,720 ได้เช่นกัน เพื่อนๆที่มีทองคำอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับส่วน SET Index บ้านเราวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,394 จุดได้ไหม เพราะหากยืนเหนือได้ก็คือมีโอกาสไปทดสอบแถวบริเวณ 1,404 จุดนั่นเองนะ คือเซ็ตจะกลับตัวได้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อสามารถยืนเหนือ 1,404 จุดได้นั่นเองนะ หากยืนเหนือได้ก็มีลุ้นไปต่อ แต่หากยืนเหนือ 1,400 จุดไม่ได้ก็ยังเป็นกรอบ sideway down อยู่นั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือของเหรียญของ RS นะเมื่อวานก็ RS ก็คือมีแท่งยาวยาวมากเลยนะ ลงมาปิดจนถึงฟอร์นะคือบริเวณ 3.74 ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคือก็ไม่รู้ว่ากรอบเขาจะเล่นยังไงนะสำหรับคนที่มีเนี่ยก็คือต้องมีอยู่แล้วก็ต้องระวังนะ ถ้าหากเขาหลุด 3.62 ก็อาจจะไหลลงต่อนะ แต่หากเขาสามารถยืนเหนือ 3.92 ได้ก็มีโอกาส rebound กลับขึ้นไปได้นะสำหรับคนที่มีอยู่เท่านั้นนะก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับสำหรับใครไม่มีก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะก็ไม่อยากให้ไป เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาลงมาเนื่องจากเหตุผลอะไรเนอะก็เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับคนที่มีอยู่ ก็หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน บ๊ายบาย